สวัสดีครับท่านผู้ชม บิตคอย ทุกท่านคงจะได้ยินข่าวเรื่องบิตคอยเรื่องคริปโตเคอเรนซี กำลังโด่งดังในตอนนี้ครับขึ้นขึ้นลงลงหวือหวา ยิ่งกว่าหุ้นปั่นนะครับ ผมก็มาคิดว่าการสร้างเหรียญขึ้นมาเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร นะครับคนสร้างเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรสร้างขึ้นมา มันคล้ายๆกับสมัยโบราณไหม พ่อมดหมอผีครับเขาเสก สร้างกุมารทองใช่ไหมครับ หมอผีสร้างกุมารทองขึ้นมาเพื่อใช้งาน เกจิอาจารย์ พระเรานะครับก็สร้างเหรียญนะ สร้างเหรียญนั่นนี่ขึ้นมาแล้วก็ปลุกเสกนะ แล้วก็มีเซียนพระเข้าไปเล่น นานๆไปราคามันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไป นะครับถ้าดังๆนี่ก็แพง นะราคาให้เช่ากันแพงมาก มาปัจจุบันนี้ก็มี มันเหมือนกับการเสกหรือเปล่าครับ นะสร้างเหรียญพวกนี้ขึ้นมา เยอะแยะเลยครับเท่าที่ผมทราบตอนนี้มีประมาณ38เหรียญ เท่าที่มีชื่อมีการค้าอยู่นะครับ แล้วถามว่าคนสร้างเนี่ยเขาลงทุนอะไร แล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเขาลงทุนไปเท่าไหร่ แล้วทำไมพวกเราต้องไปซื้อ ต้องไปเล่น มันเหมือนกับเล่นพระหรือเปล่าครับ นะเขาก็เสก เงินขึ้นมา ก็เหมือนกับการเสกเงินขึ้นมา ของคนรุ่นใหม่นะครับ ของคนที่มีความรู้ ด้านบล็อกเชน นะครับ ด้านเศรษฐศาสตร์ก็สร้างขึ้นมา เหมือนกับพวกหมอผีสมัยก่อนมีการปลุกเสก ปลุกเสก แล้วการสร้างนี่มันไม่ใช่ยากมากนะครับ โปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ที่เขียนเนี่ยมันก็เป็นภาษา Java พวก C++ ซึ่งภาษานี้มีมานานมากแล้ว สมัยผมทำงานผมก็เคยใช้ กับภาษาพวกนี้เพียงแต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยมันมี cloud มี cloud แล้วก็มีบล็อกเชนขึ้นมา เทคโนโลยีใหม่ขึ้นมานั้นพวกนี้ก็เลย จ้างโปรแกรมเมอร์มือดีหรือคนที่เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ นะมาสร้างเหรียญขึ้นมา แล้วก็ ปลุกเสก ให้มันวิ่ง แล้วก็มีผมไม่ทราบไม่เรียกว่าอะไรนะครับ แห่เข้าไปซื้อเล่นเก็งกำไร ผมไม่เข้าใจ